สวัสดีครับ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะครับทุกท่าน คนนั้นคนไหมใช่ไหมครับ
ใช่
เอาลองเขี่ยๆขึ้นมาให้ดูหน่อยสิครับ โอ้ เริ่มแดงแล้ว ยกขึ้นสิครับ เราจะย้อมซ้ำ 10 รอบนะครับทุกท่าน เพื่อให้ได้สีแดงสวยงาม สีไหมจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะทุกท่าน ตอนนี้ก็จะออกเป็นสีออกแดง แดงออกเลือดนกนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะต้มไปอีกนะครับทุกท่าน สีก็จะค่อยๆแดงขึ้นเรื่อยๆนะทุกท่าน แล้วเราก็จะเตรียมน้ำครั่งนะทุกท่านไว้สำหรับเติมนะครับทุกท่านนะครับ สำรองไว้สำหรับเติมลงไปเรื่อยๆนะครับท่าน เราจะเคี่ยวไปจนกระทั่งถึงก่อนนอนเนาะ จะเอาเนาะ นะครับผม แล้วก็เราก็จะไปล้างก่อน ถ้าเราล้างปุ๊บนะครับผม สียังไม่เข้มตามที่ต้องการ ก็พรุ่งนี้เราก็มาย้อมอีกซ้ำอีกนะครับทุกท่าน ย้อมไปเรื่อยๆนะทุกท่าน จนกระทั่งได้สีตามต้องการนะท่าน นะครับ ไหมสีธรรมชาติจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะท่านในการเตรียมแล้วก็การย้อมนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีวัสดุนะครับผม เหมือนครั่งเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ก็โลละ 250 เนาะ 250 ถึง 300 นะครับทุกท่าน ก็แล้วแต่นะครับ ว่าแต่ละเจ้าที่ขายนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็เกือบ 50 กิโล ก็หมดเงินไปหมื่นกว่านะครับท่านนะครับ ถ้าตีเป็นเงินมูลค่านะ